สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เราไปอยู่เกม Auto Chess นะครับ ซีซั่นที่ ยี่สิบหก นะครับ ตัวแรกที่เราซื้อก็ Winter นะ
I'm made of frozen ice.
ครับ แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น Soul Breaker ดี กว่าครับ
Wait for my signal and play it by ear.
เอาเงินก่อนนะครับ ตัวนี้ความสามารถพิเศษก็คือฆ่าแล้วได้เงินนะครับ ตัวแรกเฉพาะตัวแรกนะครับ โอเคครับ มาดูกันดีกว่า คลิปจะให้ไอเทมอะไรกับเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยได้เงินหนึ่งบาทครับ ได้ฟรีๆนะครับ ถ้ามีตัวแรกก็แนะนำให้ ซื้อมา
To do what you want to do.
เก็บเงินก่อนนะ ครับ
To be what you want to be.
อ่า Soul Breaker มาอีกหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวซื้อ Soul Breaker เก็บไว้อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อขึ้น
Have you seen Gawk at four o'clock?
สองดาวนะครับ แล้วก็เอาตัว tank กับ damage มาก่อนนะครับ ก็เลือกเป็น Stone Spirit แล้วกันนะครับ มาดูดีกว่าครับว่าคลิปจะให้ไอเทมอะไรกับเราครับ ก็ตอนนี้วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเล่นอะไรนะครับ แต่ต้องคอยดูไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องเปิด Warrior ก่อนนะครับ โอเคครับ เก็บกล่องมาครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ แต่น่าจะต้องซื้อเฟมิศาสตร์ครับเป็นตัว
Feel the fire of the phoenix.
damage ครับ ตอน นี้แท้งเรามีเล็กน้อยแล้วครับ โอเคครับ ดูกันครับคลิปชุดที่สาม ก็ก็บินเราก็ตอนนี้เรามีแค่ตัวหนึ่งดาวนะครับ ไม่สามารถขึ้นสองดาวได้สักตัวนะครับ Soul Breaker ก็ขาดอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็เปิดภาษาอะไรไม่ได้เลยนะครับ
The ball is in.
โอเคครับ ชนะไปครับ ตอนนี้ก็มาดูรอบที่สี่ดีกว่า รอบที่สี่ก็วินเทอร์ มาอีกแล้วนะครับ
I'm made of frozen ice.
ก็เดี๋ยวลงเวลไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาวินเทอร์ลงไปแทนนะครับ โอเคครับวินเทอร์ก็ความสามารถพิเศษก็ดีครับ เมื่อ เอช พี เต็มก็จะช่วยแช่แข็งทีมเราที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ โอ้เฟรมสาฉีดไปแล้วครับ ทักตาย ตอนนี้เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Hey, whatever you want.
มาดูรอบที่ห้าดีกว่าครับ รอบที่ห้าตอนนี้มีแพนด้านะครับสองตัว
We're, we're,
ก็อาจจะถ้าซื้อก็ ต้องซื้อสองตัวแล้วครับ
we're all... Bring me more.
เอาลงไปก่อนครับเป็นตัวแท้งนะครับ
I'm not drunk. <laughs>
โอเคครับ รอบที่ห้า ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม ก็เขาตอนนี้เห็นมีนักเวทอยู่สองตัวครับ แต่เป็นนักเวท support ทั้งคู่นะครับ โอเคครับ ออกเฟสตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
The ball is in. Giga.
มาดูรอบที่หกดีกว่าครับ ตอนนี้มีอัมบรานะครับ
Do not touch the fire of my tail,
ก็ตอน นี้ เห็น
the essence of my life.
มี อีเจซิตนะครับ ตอนนี้ Egersis มีสองตัวนะครับ แต่ก็ยังเปลี่ยนลงกลับไปเป็นเดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็พักไว้ก่อนครับ เพราะเราไม่มีตัวแท้งนะครับ โอเคครับ โซสตันไป ไหวหรือเปล่าเอ่ยดูจากลักษณะอาจจะ ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่เจ็ดกันดีกว่าครับ เฟรมวิสาดมาอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้
Feel the fire of the phoenix.
ก็โอเคไม่มีอะไรให้ลงครับตอนนี้ ก็ใช้เซตเดิมไปก่อนครับอ่าฝั่งตรงข้ามโอ้โหเราเจอประสานจีเนซิสไปครับของเขามีห้าตัวแล้วนะครับ ทั้งหมดเป็นจีเนซิสหมดเลยนะครับเขาเปิดประสานจีเนซิสขั้นที่หนึ่งครับ ก็คือลดเลือดทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับแพ้ไปครับตอนนี้
People always say I'm crazy,
ตอนนี้จีเนซิสก็น่าเล่นนะครับ อ่าของเรามาอีคลิปมาครับ
but they don't know I'm prepared.
จีเนซิสพีทนะครับ
For those who are shrouded in the darkness, I
ก็เดี๋ยวอาจจะเปิด อีเจซิสนะครับก็เปลี่ยนก็บินออกมานะครับ
am your most powerful support.
ก็สโตนสปิริตก็ขายทิ้งหมดครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามปราสาทวอริเออร์นะครับขั้นที่หนึ่ง แล้วก็มีน้องเห็ดที่เป็น assassin ครับเติม damage ครับ ไหวหรือเปล่าครับ ไหวไหมไหวไหมตอนนี้ อ่าเหลือตัวสุดท้ายครับ เป็นโทรนะครับโทรพีท ตอนนี้เขาอมตะไม่สำคัญครับเพราะว่าเลือดเรา ชนะ ไปครับตอนนี้
The ball is in. Gigada!
อ่าแพนด้าขึ้นสองดาวครับ ก็เอาเป็นตัวแท้งไปก่อนแล้วกันครับ
To the moon! To the song!
ตอนนี้ ก็ลงเลเวลไปครับ
Not to you!
ก็เอาแพนด้า assassin ขึ้นไปครับเปิดประสานแพนด้าขั้นที่สองครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เราเจอปราสาท Knight ขั้นที่หนึ่งครับ แล้วก็ของเขามี ตัว Ranger ครับน่าจะเปิดประสาน Hunter ครับ โอเคครับ ชนะไปครับ ตอนนี้
To do what you want to do. To be what you want to be.
มาดูรอบที่สิบ ดีกว่าครับ รอบที่สิบอ่า Evil Knight ครับ
No one can beat death.
เป็นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยน Egersis เป็นเผ่า Undead แล้วกันนะครับ เรียกง่ายๆครับ ก็ตอนนี้ Undead ขั้นที่หนึ่งนะครับ โดยที่ขั้นที่หนึ่งก็คือ ลบเลือดนะครับ เมหลอด เอช พี นะครับของฝั่งตรงข้ามที่ไม่ใช่เผ่า Undead นะครับ ลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับดูคลิปสองตัวไม่แน่ใจว่า จะได้ไอเทมอะไรครับ โอเคครับชนะไปครับตอนนี้
To do what you want to do. To be what you want to be.
มาดูรอบที่สิบเอ็ดดีกว่าครับ
Childish buffoons are not qualified.
อ่ามี Soul Reaper มาครับ
Let me heal the wickedness of your soul.
เปิดกล่องครับตอนนี้ ก็น่าจะเป็น Magic Blocker นะครับที่น่าสนใจนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวใส่ ให้กับตัว แพนด้านะครับ แพนด้า Assassin นะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมาเจอสาร Assassin นะครับขั้นที่หนึ่งนะครับมีสามตัวนะครับ โอเคสู้ไหวหรือเปล่าดูจากลักษณะน่าจะสู้ไหวอยู่นะครับ แซนตอนสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
<laughs> The ball can travel faster than you.
มาดูรอบที่สิบสองดีกว่าครับมา Soul Reaper กับ Eclipse นะครับ
I
For those who are shrouded in
ก็ซื้อเก็บไว้ ครับ ตอนนี้ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน God นะครับ ขั้นที่หนึ่งแล้วก็ Assassin นะครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ดูจากลักษณะน่าจะไหวครับ ตอนนี้ลุมตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
To do what you want to do. To be what you want to be.
มาดูรอบ ที่สิบสามกันครับ มีตัวอะไรน่าสนใจครับ อ่า มี Ranger ครับ
Fight first,
ก็เดี๋ยวซื้อ Ranger ไปนะครับ
nap later.
ตอนนี้เท่าที่นับดูแล้ว เราน่าจะมี Undead ห้าตัวแล้วครับ ยังขาดอีกหนึ่งเพื่อเปิดประสานขั้นที่สองครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอผสานของ Assassin ขั้นที่หนึ่งครับ ดูจากลักษณะไหวหรือเปล่าเอ่ย น่าจะไหวนะครับ ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
To do what you want to do.
มาดู รอบที่สิบสี่กันดีกว่าครับ
To be what you want to be.
Childish buffoons
อ่าฝันร้ายครับ
are not qualified to argue about strategy with me.
ตัวเด่น ของเราครับเดี๋ยวขาย แพนด้าก่อนแล้วกันครับ ก็เอาฝันร้ายลงมาครับ ซื้อเก็บไว้ครับ ตอนนี้ ตอนนี้เจอประสาท Assassin ห้าตัวนะครับ เขาจะเปิดขั้นที่สองได้นะครับ ส่วนของเราก็จะมี Undead ขั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีแพนด้าขั้นที่สองครับ ก็มาดูจากลักษณะไหวหรือเปล่าเอ่ย เหลือสามตัวครับ ดูจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตานี้ มาดูรอบที่สิบห้าดีกว่าครับ มีตัว Wither มาอีกหนึ่งครับ ก็ซื้อเก็บไว้ครับ ไม่แน่ใจว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ของคลิปชุดนี้นะครับ เพราะตัว damage เราไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่ตัวป้องกันนะครับ ตอนนี้ฉีดไปครับ ตอนนี้ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวนะครับ อาจจะแพ้นะครับ ตอนนี้วิเหลือแพนด้าสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวลงเลเวลไปแล้วกันครับ เมื่อกี้ได้กล่องแตกครับ อ๋อ ยังโชคดีครับ ได้ถ้วยมาครับ ถ้วยเพิ่ม เอช พี นะครับ ก็เดี๋ยวใส่ให้แพนด้าก่อนแล้วกันครับ มาดูรอบที่สิบหกดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเอาเฟรมวิสาดออกไปนะครับ ก็จะเป็นฝันร้ายแทนนะครับ ตอนนี้ก็สลับไอเทมนะครับ ให้กับฝันร้ายไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องอัพเลเวลครับ เพื่อเพิ่มตัว Soul Reaper ไปครับ ตอนนี้เดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวมาดูว่าฝั่งตรงข้ามจะเจอกับภาษาอะไรครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามที่ดูครับ เขาเปิดภาษา undead ขั้นที่สองแล้วนะครับ ของเรายังเป็นขั้นที่หนึ่งอยู่นะครับ แต่เขาสองดาวค่อนข้างเยอะครับ ก็มีฝันร้ายสองดาวครับ แล้วก็มีอีคิปก็สองดาวครับ น่าจะสู้ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบเจ็ดดีกว่าครับ ตอนนี้ตัวเราไม่ขึ้นสองดาวครับ เดี๋ยวลงเลเวลไปก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ รอบที่สิบเจ็ด ตอนนี้เราเจอผสานกับออกแดงหรือว่าแคนขั้นที่สองนะครับ แล้วก็มีน้องเห็ดเป็น assassin อยู่ตัวนึงครับ ไหวหรือเปล่า ดูจากลักษณะอาจจะไหวครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
To do what you want to do.
ก็เดี๋ยวมาดู รอบที่สิบแปดดี
To be what you want to be.
กว่าครับ ก็มีอัมบรานะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวซื้อเก็บไว้ก่อน
Do not touch the fire of my tail.
ครับก็เดี๋ยว ลงเลเวลไปก่อนแล้วกันนะครับ
The
ตอนนี้ เจ้านายจะยังไม่เปิดผสานครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอผสาน Warrior ขั้นที่สองครับ เหลือมาแล้วครับ ไหวหรือเปล่า ดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวนะครับ เหลือตัวสุดท้ายครับ ไม่ไหวจริงๆด้วยครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตานี้ มาดูรอบที่สิบเก้าดีกว่าครับ อ่า โซลิปเปอร์ขึ้นสองดาวครับตอนนี้
Will shred your soul.
ก็เดี๋ยวลงเลเวลไปแล้วกันครับ ไปครับ ลง level up ไปเลยครับ ตอนนี้เลเวลแปดแล้วครับ ก็เปิดประสาน Undead ขั้นที่สองแล้วกันครับ หกตัวนะครับ ตอนนี้เราเจอฝั่งตรงข้ามประสาน Generator นะครับ ก็จะเป็นเผ่าที่ไม่จำเป็นต้องมีเปิดประสานอื่นครับ โอเคครับ แพ้ไปครับตอนนี้
My heart is as hard as rock.
ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ ตอนนี้ลงเลเวลไปอย่างเดียวครับก็รีหาหนึ่งครั้งครับ ไม่มีครับ ก็เดี๋ยวไปสู้คลิปก่อนแล้วกันครับ ว่าจะได้ไอเทมอะไรครับ มาช่วยเติมทัพเรานะครับ ตอนนี้ฝันร้ายก็แค่หนึ่งดาวครับ โอเคได้ยันมาครับ ยันจิ แล้วก็ใบมีดกัดเซาะครับ
Ball is in. Giga.
ได้ตังสองบาทจากทีมที่แพ้ ครับ
Father's blade will guide me.
อีวิลไนท์มาครับแล้วก็มี
The mission of a knight will not be forgotten because of death.
โกดคิดมาอีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวลงเลเวลไปก่อนครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าสนใจ ก็น่าจะเป็นออฟนะครับ เพื่อกันเวทมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไอเทมใส่ก่อนนะครับ โอเคฝั่งตรงข้ามเราเจอผสานของ Warrior นะครับ ขั้นที่สองนะครับ ดูจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่า ไหวไหมเอ่ย ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตานี้ ตอนนี้แพ้ยับยับเลยนะครับ อ่า Ranger มาอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวลงไปก่อนครับ
Fight first, nap later.
รีหาตัวเลยแล้วกันครับตอนนี้ ไม่มีอะไรเลยครับ อ่า อีคิวขึ้นสองดาวครับ โค้ดคิดก็มาครับ โค้ดคิดขึ้นสองดาวครับ ก็ตอนนี้ลงโค้ดคิดไปนะครับ ดูจากลักษณะแล้ว อัมบาก็สองดาว
I'm not the reindeer, I'm a dragon.
ครับ ตอนนี้ เอาสองดาวมาช่วยนะครับ
Take the feather, as the blade and the garment.
ก็ซื้อมาร์กมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เจอ Generator นะครับ ดูจากลักษณะไหวหรือเปล่าเอ่ย โดน อืม ดูจากลักษณะอาจจะ อาจจะไม่ไหวหรือเปล่า ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ก็มาดูรอบที่ยี่สิบสามด้วยครับ อ่า มาร์กมาอีกหนึ่งตัว ครับ
Take the feather, as the blade and the garment.
ลงเลเวลไปครับตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นเลเวลเก้าครับ
You cannot kill a person who is already dead.
อ่า อีวิลไนท์ขึ้นสองดาวครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอามักก็เข้ามาเก็บก่อนนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น Ranger ลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อ Predator มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Undead นะครับ โอเคครับ ตัวนี้เจอ Assassin ครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย ดูจากลักษณะอาจจะไม่น่าจะไหวนะครับ ตอนนี้ก็ขาย Winter ไปครับ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเอ่ย เอ้าชนะเฉยครับเรียบร้อยครับ
The ball can travel faster than you.
มาดู รอบที่ยี่สิบสี่ดีกว่าครับ
Jishi, the Warden of Jade Prison.
แพนด้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ขายทิ้งครับไม่ได้ใช้
Greetings, Your Majesty.
โอเค ไอเทมมาเป็น staff นะครับบวก attack ครับ ก็ใส่ให้โซลิปเปอร์นะครับ ตอนนี้ลองดูโซไอเทมให้โซลิปเปอร์ก่อนนะครับ ว่าจะไหวไหมเพราะตอนนี้โซลิปเปอร์สองดาวนะครับ แต่ฝันร้ายเรายังไม่สองดาวนะครับ ตอนนี้เปิดประสานนะครับ เปิดประสาน undead ครับ ขั้นที่สามนะครับ เจเนเตอร์นะครับไหวหรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้ ไหวไหม แต่ลักษณะอาจจะสู้ไหวอ่าแต่เรามีถ้าเราฆ่าได้ก็มี undead ออกมาครับ แต่สู้ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ฝันร้ายมาอีก หนึ่งตัวครับ
These hands can penetrate.
อ่า Ranger ขึ้นสองดาวครับตอนนี้
There's an arrow with your name on it.
ก็เดี๋ยวปรับตำแหน่งดีกว่าครับ รู้สึกเราไปกระจุกเกินไปครับ ตอนนี้คลิปตัวชุดที่ยี่สิบห้านะ โอเคครับมาลุมคลิปก่อนครับหนึ่งตัว แล้วตัวครับเปิดได้เทมอะไรครับได้คอนสตันครับ มาดูครับ อ่าแล้วก็ได้กล่องมาอันนึงครับกดคิดมาอีกหนึ่งครับตอนนี้
Hey, whatever you want.
เปิดครับตอนนี้ เป็นเข็มขัดน้ำแข็งนะครับก็ให้ Evil Knight ไปนะครับ โอเคครับตอนนี้เราหลอมไอเทมได้นะครับ ก็เดี๋ยวหลอมไอเทมที่ไม่ได้ใช้ก่อนแล้วกันครับเปิดมาครับ อ่าก็เป็นรอบป้อมปืนครับ เอาใส่ตอนนี้ปรับเปลี่ยนไอเทมไหมครับ ตอนนี้เจอประสาน Warrior ครับ เขาก็ยังมีแปดอยู่ครับเป็นขั้นที่สองครับ ตอนนี้เหลือสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับนี่ครับเวลาเราฆ่าได้ครับฝั่งตรงข้ามจะกลายเป็น undead ครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
The ball is in. Gigada!
มาดูรอบที่ยี่สิบเจ็ดดีกว่าครับ ตอนนี้อ่ามักขึ้นสองดาวครับ
Take the feather as the blade and the garment.
ตอนนี้ล็อกไว้ครับตอนนี้เงินไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ขยับฝันร้ายไปอยู่มุมขวาครับ เปลี่ยนนิดนึงครับ ไปครับเจเนเตอร์ จะสู้เราไหวหรือเปล่าครับ คอยดูครับ โหโดนกลาง ยับยับเลยครับไหวหรือเปล่าแต่เรามีคลิปช่วยครับ เป็น undead นะครับไหวหรือเปล่าลุ้มครับอ่าเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
The ball can travel faster than you.
ตอนนี้ก็สี่ทีมสุดท้ายครับ ซื้ออัม บามาอีกหนึ่งครับตีครับ
I'm not the reindeer, I'm a dragon.
อ่าฝันร้าย แต่เดี๋ยวขายอีคลิปไปตัวหนึ่งครับไม่ได้ใช้ครับ
Is it you
ฝันร้ายขึ้นสองดาวแล้วครับตอนนี้
or me?
โอเคครับมาดูครับอืม ตอนนี้ undead เจอ undead ครับ เราสู้ไหวหรือเปล่าเอ่ย ดูจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่า ไหวเปล่าไหวไหมไหวไหมฝันร้ายของเรา เออฝันร้ายตายครับ ดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวนะครับ โซลิเปอร์ ช่วยได้ไหมฮิว อ้าวเหลือ Dark Knight Evil Knight ตัวสุดท้ายครับ ไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ ก็มาดูรอบที่ ยี่สิบเก้าเลยครับ ตอนนี้โซลิ เปอร์กับ
Another heart. You cannot kill a person
Evil Knight นะครับ ซื้อมาครับ
who's already.
เงินหมดพอดีครับ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนไอเทมนิดนึงครับ ตอนนี้ Janitor อีกแล้วนะครับ เขาอาจจะสู้เราไม่ไหวครับ ตอนนี้ ต่อให้โดนตีตายครับ อ่า ขึ้นมาครับ ฆ่าได้เมื่อไหร่ก็มาช่วยลุมตีครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ ตอนนี้
The ball can travel faster than you.
ฝั่งตรงข้ามแพ้เลยนะครับ โอเค รอบที่ สามสิบ ครับ Predator มาพอดีครับ ตอนนี้ได้ไอเทมมาครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องโยกไอเทมนะครับ ให้ฝันร้ายนะครับ ตอนนี้ ก็ใส่กระจกให้กับ Evil Knight นะครับ มาดูครับว่าจะได้ไอเทมอะไรครับ รอบที่ สามสิบ ครับ มาดูครับมาที่เปล่าได้อะไรเอ่ย ได้ธนูครับอันนึง โอเคครับ ได้กล่องสุ่มมาอีกอันนึงครับ
The ball can travel faster than you.
กล่องม่วงครับ ตอนนี้เปิดกล่องม่วง อ่า ได้ refresh ครับ ตอนนี้เดี๋ยวใส่ให้ฝันร้ายดีกว่าครับ ผมว่าฝันร้ายน่าจะดีกว่า เดี๋ยวเราหลอมไอเทมที่ไม่ได้ใช้ดีกว่าครับ อันไหนไม่ได้ใช้เราหลอมทิ้งไปเลยนะครับ ตอนนี้ โอเค เจ็ด หนึ่ง ตอนนี้เก้าครับ เปิดครับ อ่า ได้ น่าเลือกโล่สวรรค์ดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวใส่ให้กับฝันร้ายครับ ตอนนี้ฝันร้าย refresh ได้แล้วนะครับ ก็ของค่อนข้างดีครับ โอเคครับ ฝันร้ายเรามาครับ ปล่อยวิญญาณสู้ครับ ตอนนี้ที่หนึ่งกับที่สองครับ ของเขาจะเป็น undead สิบตัวครับ แต่ของเรา undead เก้าตัวครับ เขาจะมีรู้สึกว่าจะมีฝันร้ายสองตัวครับ แต่เรามีฝันร้ายตัวเดียว แต่เรามี refresh นะครับ เลยได้เปรียบนะครับ นี่ครับ เมื่อ undead เก้าเจอ undead สิบนะครับ
The ball is in.
โอเคครับชนะไปครับตานี้ อ่า โกดคิด ขึ้นสองดาวครับ
Don't gain too much weight,
ดูจากลักษณะแล้ว
otherwise you'll.
มาครับ รอบที่สามสิบสอง ของเรา หืม ฝันร้ายเราปล่อยวิญญาณเยอะกว่าครับ เพราะเรา refresh ได้ครับ และ delay ก็ค่อนข้างเร็วครับตอนนี้ หรือเปล่าฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามดูอาจจะไม่ไหวครับ สู้เราไม่ไหวแล้ว ไหวไหม ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตานี้
The ball can travel faster than you.
โอเค มาดูรอบที่สามสิบสามครับ จากคนใกล้แพ้ ครับ ตอนนี้สู้กับที่หนึ่งครับ
Don't gain too much weight,
อ่า
otherwise.
Predator ขึ้นสองดาวครับ ฝันร้ายมาอีกหนึ่งครับ โอเคครับ ปรับเปลี่ยนครับ ตอนนี้ นี่ ปล่อยหนึ่งที แล้วก็ refresh หนึ่งทีครับ แล้วก็ปล่อยอีกรอบนึงครับ delay ค่อนข้างเร็วนะครับ สิบวินะครับ ต่อการปล่อยวิญญาณหนึ่งครั้งนะ ไปครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือตัวสุดท้ายแล้ว อีคิป เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตานี้
<laughs> The ball can travel faster than you.
ก็มาดูรอบที่สามสิบ สี่ดีกว่าครับ ก็ฝันร้ายครับ
All the beauty will turn into nightmares.
ก็รีบครับ อัมบราก็ขึ้นสองดาวไม่ได้ครับอีกตัวหนึ่ง แต่ปรับเปลี่ยนไอเทมครับ ก็เอาโล่สวรรค์ให้กับ Evil Knight แทนแล้วกันครับ เพราะว่าฝันร้ายไม่โดนโจมตีครับ โอเคครับ ตัวสุดท้าย ตอนนี้เขาพยายามแก้เกมครับ แต่ก็แก้ไม่ไม่ขาดนะครับ โอเคครับ ตัวสุดท้าย Reaper เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ